สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับจากงาน JUJUTSU KAISEN นะฮะกับตัวของ FuRyu นะฮะตัวนี้เป็น Noodle Stopper Figure นั่นเอง ก็คือตัวถ้วยอ่าตัวทับถ้วยมาม่านั่นเองฮะกินมาม่าทีเราต้องมีตัวทับรอสามนาทีอย่างสวยงามนะฮะอันนี้คือซาโตรุโกโจหรืออาจารย์โกโจของเรานั่นเองนะฮะนี่คือหน้ากล่องครับ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านบนและก็ด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็คือมาเป็นถุงอยู่ในบับเบิ้ลแบบนี้ มาเรามาแกะดูกัน อ่า อ่าตัวอาจารย์นะฮะก็คือจะมาเป็นตัวท่านั่งที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่ นะฮะก็คือขาห้อยแขนรองชุดเนี่ยจะทำออกมาดูเหมือนเงาเงา นะฮะเป็นสีออก สีกรมเนาะน้ำกรมน้ำเงินเข้ม นะฮะไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหน นะฮะมือจะออกเป็นอีกสีมันไม่ออกสีเนื้อมันออกเหลืองๆมากกว่า นะฮะผมก็คือจะเป็นขาวฟ้า ออกขาวแต่ออกกลมฟ้าอ่าอมฟ้านิดนึงก็คือมีผ้าคาดตาสีดำ นะฮะแบบนี้ นี่ หล่อเท่ฮะอาจารย์หล่อเท่อยู่แล้ว อันนี้จะถอดไม่ได้นะฮะแขนขยับได้นิดนึงอ่าแต่ตัวอื่นๆจะขยับไม่ได้นะฮะรายละเอียดก็คือปกติอยู่แล้วตัวนี้ นะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราหมุนให้ดูดีกว่าตอนนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวนั่งนี่จะนั่งเป็นลักษณะ ด้านข้างแบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้ด้านนี้ด้วยนี่ อ่ะจะนั่งไขว่ข้างประมาณนี้เนาะ นี่ รายละเอียดจะประมาณนี้เลย ฮะกินมาม่าเราก็ต้องมีตัวทับมาม่านะฮะตัวนี้ซื้อ figure จนหมดตอนต้องมากินมาม่า โอเคนี้ อ่ะทีนี้ความสูงนะครับอ่าผมวัดแค่จากตัวช่วงที่นั่งขึ้นไปจนถึงหัวเนาะ อันนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่เก้าเซนนะฮะ ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่เก้าเซนก็ถือว่าปกติฮะเป็นตัวทับมาม่าไซส์มันจะประมาณนี้มันจะออกไปแนวยาวมากกว่านะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับ อาจารย์นะฮะโกโจของเรานั่นเองจากงานเรื่อง JUJUTSU KAISEN นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูในวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ